วิธีแก้ไขหัวจุบครับอ่านี่ครับ อันนี้จอรูหัวจุบไหมครับอันนี้ที่ว่ารูหัวจุบของเขาครับเอาอย่างปลาปลาครับ อ่า ทีนี้ครับป้ามันจุ่มน้ำเลยครับ ป้าจุ่มน้ำเลย หัวหัวไม้ครับ อ่าครับ อ่าครับ ไม่รวยนิดเดียวครับ ฟาดเลยครับ ฟาดเลยทีนี้จ่ายได้ครับ วายสำหรับเวลา ฉุกเฉินครับอ่านี่ครับไม่รัวเลยครับ ประมาณนี้เลยครับนี่วิธีแก้แก้ปัญหาครับหัวทุบครับเวลาหัวทุบกาดครับ หัวทุบกาดได้แบบนี้ครับแก้ปัญหาครับ อ่านี่ครับไม่รัวเลยครับนี่ครับเอาเนี่ยจอรูหัวทุบนี้ไม่เลยครับ จอรูหัวทุบนี้ไม่นี่หัวทุบเกาะรูหัวทุบเกาครับเนี่ย รูรูหัวหัวทุบเกาก็คือเราใช้อย่างปลาปลาเถอะครับแต่มันก็ใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ใช้งานได้เลยครับ